สวัสดีครับ FC ตุ๊กตุ๊ก Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามา รื้อหม้อข้าวนะครับ ซ่อมหม้อข้าวนะครับ มาดูกันนะกล้องมาดูใกล้ๆหน่อยที่ผมทำเพราะอะไรนะครับหนึ่งฮะนี่นะกล้องดู มันขึ้นสนิมนะครับ เนื่องจากมันโดนน้ำเนาะไอ้ขั้วไฟนะมันขึ้นสนิมเห็นไหม มันโดนน้ำมันขึ้นสนิมนะทีนี้ก็ไฟมันก็เลยไม่เข้าเนาะไฟไม่เข้าทีนี้ผมทำการแก้ไข นี่ฮะทำการแก้ไขผมก็เปลี่ยนหางปลาให้นะเปลี่ยนหางปลาอันนี้ตัวไฟนะครับ ตัวไฟ โอเคนะครับตัวไฟแล้วก็จะมีตัวกาวนะครับที่ว่ามันผุนะครับนี่ ตัวนี้ซื้อมาไม่นานนะครับ มีมอกด้วยนะครับ
ทำไมมันดับ
มีมอกด้วยนะครับ มีมอก ตัวนี้นะครับ ซื้อมาจาก ห้างหนึ่ง นะครับ แต่น่าจะหมดประกันแล้วนะครับ ของ เล็กๆน้อยๆอย่างนี้ นะครับ นี่ผมก็มา อธิบายว่ามันเป็นยังไงนะครับ ที่จริงแล้วก็คือว่าขั้วมันขาดนะ มันผุมันขาดไปนะครับ แล้วไฟมันก็ไม่เข้า ทีนี้ก็ใช้งานไม่ได้ ผมก็เลยทำการแก้ไขนะครับ เปลี่ยนหางปลานะครับ ทั้งขั้วไฟและขั้วลบนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ดูไว้เป็นวิชาความรู้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับนี่วิชาความรู้เนาะโอเคนะครับ ยังไงก็ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ตุ๊กตุ๊ก Channel ครับ พารื้อซ่อมแม่งทุกอย่างนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ